สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ gadget ตัวใหม่คือเจ้าตัวนี้ Doogee S40 นะครับ เป็นมือถือ 5.5 นิ้ว เป็นมือถือแบบ rugged สำหรับคนที่ชอบประจนภัยไลฟ์สไตล์แบบไปเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเล ตัวนี้ถือว่าทนน้ำทนฝุ่น ทนความแข็ง ทนทานทุกอย่างจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไป unbox ให้ดู เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ดูจากดีไซน์ตัวกล่องก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้ Doogee S40 นี้จะเป็นสติกเกอร์บอกขนาดแรมกับรอมนะครับ แรมจะอยู่ที่3 จิก รอมจะอยู่ที่32 จิก มีดีไซน์สวยเรียบๆด้านหลังจะเป็นบาร์โค้ดนะครับ ปึ๊บ โอเค เปิดมา แพ็คมาดีนะครับ ห่อมาให้อย่างดี นี่ เราเปิดดูก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นอะไร นี่น่าจะเป็นคู่มือ ใช่
สายชาร์จ
โทรศัพท์ธรรมดาไม่ใช่ Type C นะครับ ส่วนนี้เป็น อะแดปเตอร์ ครับ แล้วก็ให้เข็มจิ้มซิมมาด้วย นี่แปลกใหม่นะ เข็มจิ้มซิม โอเค ไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับ เรามาดูตัวเครื่องก่อนเลย โอเคครับ มาดูที่ตัวเครื่อง สติกเกอร์แปะหน้าจอก็จะบอกมาให้หมดเนาะ มีซิมฝั่งซ้ายนี้ Memory Card แล้วก็ตัวเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม power ตัวนี้กล้องหน้าจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ก็กล้องหลังจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ตัวนี้จะเป็นที่สแกนนิ้ว แล้วก็แบตอยู่ที่ 4,650 มิลลิแอมป์หน้าจอจะมีขนาด 5.5 นิ้ว โอเค เราไปดูปุ่มดีไซน์กันนะครับ ปุ่มนี้เพิ่มเสียงลดเสียง power ด้านบนนี่ครับทำมาอย่างดีนะครับฝาจุก ด้านบนจะเป็นที่เสียบหูฟังหรือไมค์นะครับ 3.5 ทำมาอย่างดีครับ กันน้ำกันฝุ่นได้หมดเลย ต่อมานี้ใส่ซิมการ์ด นี้ใส่ memory card ตรงตูดนะครับ นี่ ยางมีคุณภาพนะครับ รู้สึกได้เลย นี่ที่ชาร์จ นี่น่าจะเป็นไมค์ครับ โอเค ดีไซน์ตัวนี้ด้านหลังเป็นอลูมิเนียมผสมกับพลาสติกหนานะครับ ให้ความรู้สึกทนทานนะครับ แล้วก็สวยงาม ถือถนัดมากเลย ดีไซน์ตรงนี้ก็สวยหรูนะครับ มีแฟลชกล้องแล้วก็ที่สแกนนิ้วเนาะ นี่ ส่วนลำโพงนี่เลย ลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ 2 ตัวประมาณนี้
โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับกับการ unbox เจ้าตัวนี้มาก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับเจ้า Doogee S40 ตัวนี้จากการดูดีไซน์เมื่อกี้ถือว่าสวยงามมาก แล้วก็มีความทนทานจับมือเดียวจับ 2 มือได้หมด แล้วก็ได้ของแถมมาเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จ พร้อมทั้งคู่มือนะครับ ทุกอย่างคือเพียบพร้อมหมด ถือว่าโอเคมาก แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลองใช้เจ้าตัวนี้ดูว่ามันใช้งานทนทานอย่างที่มันโฆษณามาไหม กับเจ้าตัวนี้ Doogee S40 นะครับ แล้วจะมาบอกให้เพื่อนๆฟังว่ามันจะเป็นยังไงในคลิปหน้ากับเจ้าตัวนี้เลย ถ้าซื้อกับร้าน Gadgetdoor เราก็คือมีประกันให้มีเคลมให้ถ้าเครื่องไม่ดี มีประกันศูนย์ไทยไม่ต้องส่งไปซ่อมที่อื่นเลย ก็ซ่อมที่เรา ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ